ตลอดเที่ยว
ตะลุยกินครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงราย
เชียงราย
วันนี้เราสองคนพาทุกคนมาชมดอกไม้อีกแล้ว
ใช่ นี่งานใหญ่มาก
งานใหญ่ของจังหวัดเชียงรายค่ะ นั่นก็คืองานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายค่ะ สองพันยี่สิบห้า
อยู่ที่ริมน้ำกกจังหวัดเชียงรายครับ
หรือแม้ก็ปักหมุดมาที่อบจเชียงรายก็ได้นะคะ
ใช่
งานจะจัดจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้าเลยทุกคนยาวๆไปเลยนะคะ ปีนี้มีอะไรบ้างนะ
มีของกิน
เฮียหมีทำไมทำไมนึกถึงแต่ของกินอ่ะ
ฮะ ก็ที่หมีชอบกินไง
จะมีเจ้าดังใน ติ๊กต็อก เนาะเดี๋ยวแต่จุดไฮไลท์ของเขาก็คือดอกไม้ด้านในค่ะ
ใช่เยอะ ดอกไม้สวยงามมากๆ แล้วก็ประดับประดาด้วยไฟแสงสีเสียงพร้อมเลยครับ
อืม ด้านหลังของเราถ้าเป็นปีที่ผ่านมาเขาจะเป็นน้องตุ๊กตาที่ทำปากแบบนี้หมี
อืม
<laughs> แบบปีนี้น้องไม่อยู่แล้วนะคะเขาเปลี่ยน prop ไปแล้วเป็นแบบสไตล์แบบ
ใช่
modern ขึ้นเป็นเงินเงิน
เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรโครเมียมเอ้ยสแตนเลสเออสแตนเลส
สแตนเลสอ่ะเออมัน เออใช่ปกติตรงนี้ไม่เคย
เพิ่มความหรูหราให้
แล้วข้างในนะคะก็จะมีการเปลี่ยนตุ๊กตุ่นตุ๊กตาไปด้วย
ใช่ แล้วก็มีจุดไฮไลท์เป็นจอ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมใหญ่ๆ แล้วก็มี
อืม
แสงสีเสียงครับ
เขาจะโชว์เป็นพวกไฟเออ
ใช่ เป็นดอกไม้ เป็นอะไรพวกนี้
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงพาเพื่อนๆไปเลยไป
ไป
วันนี้นะคะก็ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะทุกคนประชากรน้อยมาก
อะ
ดูดิ ไม่ต้องดู
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยแน่เลย
ตามมาเลย เฮ้ย ไม่มีคนเลย
ตามมาเลยค่ะไม่มีคนเลยค่ะอุ้ยสวยมาก เออสวยมากอ่ะ เดี๋ยวไปดูโซนกล้วยไม้กันดีกว่านี่อุทยานกล้วยไม้ ว้าย กล้วยไม้สวยมาก ดี เขาแสนสวยมากเลยมา สวยจัง มองเห็นไหม มองเห็นไหมในกล้องอ่ะ สวยดิ แต่ว่าเขาจะเล่นแสงแบบมืดๆนิดนึงอ่ะ ไปดูกบไหม มีกบยักษ์ด้วย โอ้กบเต็มเลย เห็นกบปะ
รู้ดิ่งมาเลย
อบอบอบ โอ้ มันมีปล่อยควันมาเหรอคะ เต่า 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 สวย อ๋อเขามีเอฟเฟกต์ฝนตกด้วยนะคะ สวยมาก
มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตัว สี่หูห้าตาครับไม่ใช่มวย
สี่หูห้าตา
นี่เป็นอะไรฤดูฝน
ฤดูฝน เพราะว่ามีร่มเห็นไหมน่ะ น้องกลางใบไม้อยู่บนหัวน่ะ
นกตัวนี้
นกบินก็ทำเป็นนกบินสวยมากเลยอะ เป็นไงบ้างเฮียหมี
โอ้ยสวยงามมากๆแต่ละจุดนี่ดอกไม้เยอะแยะเลยแล้วก็ไฟเยอะมาก
อืม ใช่แต่จัดแต่ละจุดนี่คือปีนี้คืออลังการมากๆสวยกว่าเดิมมากเลยเนาะเขาน่าจะแบบว่าลงทุนลงแรงลงใจลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ
ๆสวยมากๆใช่ ใช่
ที่นี่นะคะก็จะจัดงานจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวยังทันนะคะ อยากให้มาเนาะ
ใช่
มาตั้งแต่ตอนเย็นๆเลยนะคะเพราะว่า
กลางวันเนี่ยแบบบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่
ใช่จะได้จะได้บรรยากาศของดอกไม้สวยมาก
จะได้แสงไง
อืมถ้าใครจะมาถ่ายดอกไม้เนี่ยต้องมาตอนมีแสง
ใช่
แล้วพบค่ำมาหน่อยก็จะเป็นการจัดแสงสีเสียงแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ
ก็คือได้คนละ feel กัน ถ้ามากลางวันก็ได้แบบว่า
อืม ดอกไม้
อ่าแบบภาพสวยงาม
ถ่ายดอกไม้สวยเออถ่ายดอกไม้สวย ตอนคืนก็จะได้แบบว่าไฟ
ไฟ
สวยอีกเหมือนกันแล้วก็มีการแสดงตรงกลางด้วยเขาเรียกนะ
ใช่
กล่องเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่าเป็นแบบว่ากล่อง L แอล อี ดี
อืม แล้วมีการแสดงเต้นระบำอะไรต่างๆนานานะคะ มันก็แล้วมันก็ได้สอง feel อะเนาะเฮมี่เนาะอยากให้แนะนำมาตั้งแต่ตอนกลางวันเลย
ใช่ ใช่
จะได้เดินลากไปยันค่ำเลยนะคะ ตอนนี้ก็สามทุ่มสามทุ่มแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากงานนี้ไว้นะคะนะคะ งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายค่ะ อย่าลืมตามจ้าเอ๋
ไปเฮียหมี
ตามมาเที่ยวเยอะนะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะได้ลูกกลับไปเป็นล้านๆลูกเลยค่ะ
ใช่สวยงามมากๆเลย
วันนี้ วันนี้เราขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ที่นี่งานมหกรรมดอกไม้อาเซียนจังหวัดเชียงราย อย่าลืมตามเจ้าเอกกับเฮียหมีมานะคะ บายสวยมาก